สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้กลุ่มงานบริการสารสนเทศ สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขอนำเสนอผลงานเขียนของพระอาจารย์ติช นัท ฮันห์ ผู้ซึ่งได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ในปีพุทธศักราช 2510 ซึ่งปัจจุบันท่านได้มรณภาพไปแล้ว ด้วยอายุ 95 ปี ท่านทำงานเพื่อสันติภาพ ก่อตั้งมหาวิทยาลัยและองค์กร เพื่อรับใช้สังคมในประเทศบ้านเกิดของท่าน อีกทั้งทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยอย่างสม่ำเสมอ หนังสือของท่านได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ทั่วโลก ท่านจึงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และนี่คืองานเขียนส่วนหนึ่งที่ทางสำนักวิทยาบริการได้นำมาแนะนำค่ะ เล่มแรก ศิลปะแห่งอำนาจ หนังสือเล่มนี้นำเสนอด้วยภาษาที่ตรงชัด พร้อมวิธีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อทำให้เราเห็นว่าอำนาจอย่างที่เราเข้าใจอยู่นั้น พาเราสู่การไขว่คว้าที่ไม่เคยสิ้นสุด เพื่อบรรลุเป้าหมายภายนอกต่างๆ เช่น ตำแหน่งหรือรายได้ พร้อมชี้ทางให้เราเข้าถึงอำนาจอันแท้จริงที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม เล่มที่2 กลัว เล่มนี้จะถ่ายทอดแก่นแท้แห่งปัญญา วิธีการและแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้ผู้อ่านได้เรียนรู้ เผชิญหน้า และเข้าใจอย่างถ่องแท้ ถึงต้นเหตุที่แท้จริงแห่งความกลัว และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเบิกบานและมีสติ เล่มที่3 สันติสุขทุกลมหายใจ เป็นหนังสือสั้นๆอ่านง่าย และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างง่ายๆ ผู้ที่ต้องการสัมผัสกับความสุขทุกขณะ โดยไม่ต้องหลีกลี้หนีโลก สามารถมีชีวิตใหม่ แม้ยังต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆ เล่มที่ 4 ค่ะ ศิลปะแห่งการสื่อสาร เป็นหนังสือที่ให้คำแนะนำและเป็นรูปธรรม ได้เขียนให้เราเข้าถึงวิธีการฟังอย่างมีสติ แก้ปัญหาด้วยศิลปะแห่งการสื่อสาร ทำให้เราได้เรียนรู้ทักษะในการรับฟัง การพูดอันจะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์และผลกระทบที่เรามีต่อโลก เล่มที่ 5 รักแท้ การฝึกปฏิบัติเพื่อหัวใจที่เบิกบาน เล่มนี้ท่านได้อธิบายถึงวิธีการฝึก ความสามารถที่จะรักอย่างแจ่มแจ้ง คุณจะได้เรียนรู้การพัฒนาความสามารถที่จะรัก ตั้งแต่บทแรกจนถึงบทสุดท้าย นี่ไม่ใช่หนังสือสำหรับอ่านเท่านั้น แต่เป็นหนังสือสำหรับปฏิบัติการแห่งความรัก ความเข้าใจคือแก่นแท้แห่งความรัก เล่มสุดท้ายค่ะ พลเมืองดี เป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของท่าน ที่นำเสนอจริยธรรมของชาวพุทธในมุมมอง ที่เชื่อมโยงสู่จริยธรรมโลก โดยก้าวผ่านมิติแห่งความเป็นศาสนา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับหนังสือที่เรานำมาแนะนำในวันนี้ หากผู้ใช้บริการท่านใดสนใจ ก็สามารถเข้ามายืมได้ที่ห้องสมุดนะคะ หรือจะเข้าไปค้นหาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของห้องสมุด library.nrru.ac.th หรือหากต้องการยืมก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่ขึ้นไว้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Nrru Library Service นะคะ จะได้ไม่พลาดการแนะนำหนังสือดีๆกันค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ